สวัสดีครับ เด็กๆ เช้านี้มาเที่ยวทะเล ทะเลที่เราเมื่อคืนนี้เราพักอยู่ที่โรงแรม Royal Cliff นะครับ หรือว่าชื่อเต็มก็ Royal Royal Cliff อะไรอะ Hotel Group นี่ถึงนี่แหละที่เราพักนะครับ แล้วก็เราก็ขึ้นแล้วก็ลงลิฟต์จากลิฟต์ตัวนี้นะครับ ลงมาที่ชายหาดนะครับ วันนี้พี่พายก็สนุกเลยทีเดียว ส่วนเจ้าหนูไปแล้ว พี่พายลงไปลึกนะ
แอปพายขึ้นมา
สนุกไหมครับ อาจจะวิ่งก็ทำไม วิ่งตามพ่อมาแล้วทำไม หืม หาดค่อนข้างสวยครับ แล้วก็สะอาดสะอ้านด้วยนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ที่พัทยานะครับ อ่า จะเป็นชายหาดส่วนตัวครับ ของโรงแรม Royal Kiss Hotel Group นะครับ ก็เด็กๆปิดเทอมครับ พาเด็กๆมาเที่ยวนะครับ ผมก็พาลูกชายมาเที่ยวเช่นกันนะครับ เราก็เดินทางจากร้อยเอ็ดมาถึง พัทยาเมื่อวานนะครับ ตอนบ่ายสองโมงเนาะ โรงแรมก็สะอาดครับ สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เดี๋ยวขอตัวเล่นกับเด็กๆก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ